ปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้กับพ่อครับแต่ว่าผมเห็นสันหลังให้คล้ายปลาจีน
It's my time and I'm coming out to play. I get on that beat, I wanna misbehave. Yeah, I go, go, look at me, I go, go, make me wanna fly, fly all the time. Shining, I'm shining now. Makes no difference if the world ain't listening. I'm never gonna change. So what if I'm kicking?
สงสัยเขาต้องอยู่ต่ออีกคำเลยเนี่ย ออกอีกแล้ว ย้ำเงี้ยย้ำเงี้ย สุดยอดครับสวายตัวนี้ สวัสดีครับสวัสดีนานานักตกปลาทุกท่านนะครับที่มีใจรักในการตกปลานะครับมื้อนี้กับพ่อกับผมครับน้าโจนะครับในช่อง Jo Phran Udon นะครับมื้อนี้ผมก็ได้ออกมา บ่แม่นว่าตีเงี้ยปลอมนะครับมื้อนี้ผมสิออกมาตี นาดินนะครับเนาะหรือว่าตีปลาจีนผมเห็นปลาจีนนี่ขึ้นคลองนี่หลายครับก็มาติดตามรับชมกันเลยว่า มื้อนี้ Jo Phran Udon สิมีผลงานบ่นะครับเนาะนี่ครับเหยื่อ ที่ใส่ก็เป็นของต่างประเทศนะครับเนาะนี่ครับนี่ เป็นหัวเชื้อประมาณนั้นนี่มันเป็นรูปปลาจีนผมก็เลยซื้อมาลองมึงว่า ผมสิ ซื้อมาลองมึงว่ามันสิกินบ่นะครับเนาะนี่ครับ นี่ครับเหยื่อผมได้ทำกันผมยีตีประมาณ จงทุนขึ้นประมาณ2 ศอกเนาะครับก็มาติดตามรับชมกันเลยว่ามื้อนี้ Jo Phran Udon สิมี ผลงานบ่เนาะเนาะ โอ้แล้วก็ ลุยกันเลย เดี๋ยวผมตีลงก่อน ให้มันผมสิให้มันลอยๆไปน้ำเนาะครับเนาะ เพื่อปล่อยมันผมเห็นมันขึ้นหลายครับผมนี่เต็มเลยเวลามันขึ้นนี่ แต่ก็บ่รู้ว่า เป็นปลายังขึ้นเนาะครับแต่ว่าผมเห็นสันหลังคล้ายๆปลาจีน คล้ายๆปลาจีนเนาะครับคล้ายๆปลาสวาย อาจสิมีปลาสวายก็ได้ครับก็มาติดตามรับชมกันเลย พร้อมกันไปเลย โอ้ย หนาวครับมื้อนี้หนาวอากาศเย็น มาแต่เช้าครับประมาณเดี๋ยวนี้ก็ประมาณ6 โมงครับผม ตีผมมีตีมันลอยๆไปเลย เล่นนาดินครับมื้อนี้ ม้วนๆกันไปครับผมผ่อนคลาย วันพักผ่อนสบายๆครับผม เดี๋ยวผมก็จะทำการว่างวันนี้ หลังจากนั้นผมก็จะ ผมมีใส่ประมาณตีประมาณ4 หลังเนาะครับเนาะ4 หลัง เพื่อมีรุ่นถ้ามีรุ่นกันถือมานี่โอ้ย ปลาตีน <laughs> เดี๋ยวผมก็สิทำการลงเบ็ดต่อไปเนาะครับเนาะ หนาวครับหนาว โคตรหนาวเลยมื้อนี้ เบ็ด ใหญ่ครับ
ใหญ่ใช่ไหม
หายนี่สวนเลยใช่ไหม
หายนะดูสายกอหาให้สายตึงแล้วก็ยกเลย ยกไม่ต้องแรงเพราะว่า แรงบวกกับแรงอะไรอยู่แล้ว
พี่หยิบขนมปังให้ใส่ให้ผมสักหน่อย ไม่อยากเอามือขนมปัง ไอ้ปังนู้นน่ะขนมปังสด มันไม่เหนียวหน่อยมันไม่เหนียว
ติดกัน นะโจ กอเข้ามากอเข้ามากอเข้ามาไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะโจกอเข้ามา
ไม่ได้หมุนครับ
สะ ไม่คันนั้นน่ะ คันที่ทุ่นอยู่เนี่ย ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ให้มันจมเลย
อยู่อ่ะ
โอ้ไม่อยู่โอ้ย
ก็บอกไม่อยู่ ให้มันหายไป้เลย
บ้าเอ ย โอ้ย
บอกให้มันหายไปเลยผมบอกแล้วไงให้มันหายไปเลย
ให้มันจมไปเลย
ให้มันหายไปเลยนะโจ
โอ้
เวลา
พลาดก็พลาดโอ้ โอ้ เดี๋ยวลุ้นกันใหม่ครับผม เอาแล้วครับเอาแล้วครับน้าต้อมครับผม โอ้โห สุดยอดครับผม หลังจากที่มักเยื่อไปประมาณ แต่เสาเลยเหรอครับเพิ่งป่าเพิ่งเข้าตอนเย็นนะครับเนาะนี่ โอ้โห โคตรมันครับโคตรมัน โอ้โหดึงไม่เข้าเลยครับ
เหลือฟุตอ่ะ
จำบ้างไหมเอ่ยจำบ้างไหมเอ่ย วิ่งอย่างเดียวครับผม โอ้โห สุดยอดครับสุดยอด มันครับคลิปวันนี้ โอ้ย
อู้แรงดีสุดยอดเลย้
เอ ยวิ่งอย่างเดียวเอ้ย
โอ้ เราไม่จะไปพันต่อนะพี่
ขณะนี้กำลังงัดครับผม น่าจะเป็นสวายนะครับสวายบึก โอ้ย ปั่นสุดท้ายครับผม เหยื่อตัวนี้ปั่นสุดท้าย โอ้โห
เร็ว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 
เรียบร้อยนะร่องเรียบร้อย สงสัยเขาต้องอยู่ต่ออีกคำเลยเนี่ย
อยู่ข้างป่าคอกับกำลังออก
ครับโอ้โห
ลองคอยเอาขีบผมไม่ถนัด
อาจจะเป็น สวายก็ได้ครับ นี่ตัวนี้ใหญ่มากครับผมประมาณอัพ10ได้ พูดแล้วปลานี่คือน้ำอยู่ ยังไม่เห็นตัวนะหัวแห้งเฮ้ยปลาจีน
เฮ้ยว่าไป
ปลาจีน ปลาจีนนะครับเมื่อกี้นี่เห็น
เฮ้ยน้าต้อมเราตกลงกันแล้วใช่ไหม
หางดำเลยวะ นี่ดูท่าเขาดูท่า
น้าต้อมเราตกลงกันแล้วใช่ไหม คนละนาทีใช่ไหม
ผมว่าสู้ดีกว่าเมื่อวาน
สุดยอดครับสุดยอดครับผม
ปลาอะไรน่าจะเป็นปลาจีนเนาะ
จีนปลาจีนหางตีน้ำตามรถ โหงานมั่นครับผม
กินเฉย
เสย ครับโอ้โหกำลังอัดมันครับผมนี่ หยอดเลยขึ้นมาแล้วครับ โอ้ย โอ้ย ใหญ่ครับนี่
ใหญ่กว่าน่าจะใหญ่กว่าเมื่อวานด้วย
โอ้โห
น่าจะใหญ่กว่าเมื่อวานด้วย
2วันติดแล้วครับ2วันติดเลย
น่าจะใหญ่กว่าเมื่อวานด้วยดูออก
โอ้ลอกก็ใช้ได้เลยจัง ลอกนะครับ700 800
เอาไปมาเจอกัน มา
แล้วลองคิปเปอร์
ว่าผมวางไว้ไหน
ให้เรา
ครับรอแป๊บหนึ่งครับผมใจเย็นครับผมนะต้อมโอ้ย ปลายังไม่เหนื่อยนะครับเนาะยังไม่เมื่อยปันใด
กินกันหมดแล้วครับ
เปลี่ยนได้นะ
โอ้สวายครับผม โอ้โหสวาย
โอ้ดูคันดูคัน
สวายต่างประเทศครับผมนี่ โหดโหดสายโหด
ต้องเจอสองอันเลย
สายโหดกระโดดปีแล้วนี่
อยากมีกินร่วม
นี่โอ้ย10 อัพครับตัวนี้
ไม่แน่ใจแต่วิ่งอย่างนี้
ไม่น่าเล็กนะ
ไม่นานไม่น้อยหน้ากับเมื่อวานแน่
โอ้โหขึ้นนะ
มันไป
ขึ้นแล้วบอกผมนะ แรงต่ำนาตำลังอยู่นะ
โอ้โหตัวนี้ไงครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับผมในช่อง Jo Phran Udon ครับนี่ ปวดมั่นนะ โอ้โห ครับ น้าต้อมเป็นคนงัดครับผม โอ้เล่นอย่างเดียวเลยไหม ห้องใหญ่ตั้งไม่ได้ครับโอ้ย
ขึ้นยังขึ้นยัง
เย็ดไป เอ้ยเอ้ย
ออกเยอะออกเยอะ
ออกแล้ว
ออกเยอะเดี๋ยว
โอ้โหอมมิดเลยครับเนี่ยลูกเนี่ย เพราะว่าตอนเมื่อกี้มันกินนะครับทุนหายเลย
มาลองฟ้าหางมาลองเดี๋ยวมาลองฟ้าหาง
จับหางเลยไอ้
เดี๋ยวมาลองเดี๋ยว
ลงน้ำเลยใช่ไหม
มาลองไม่ต้องมาลอง เดี๋ยวฟ้าหางฟ้าหางเลย
จับหางเลย
จับหาง จับหาง
จับอยู่
เดี๋ยวมาช่วยจับดู
จับเงี้ยงจับเงี้ยง โอ้ย10ขึ้นครับนี่ประมาณโอ้20ได้เนาะ
ไม่ถึง
โอ้ย สุดยอดครับสวายตัวนี้ โอ้โห
ใหญ่กว่าเมื่อวาน
ใหญ่กว่าครับใหญ่กว่า
ตะกร้อไปไหนอะ
อยู่ในปากแล้วมั้ง
โอ้
ขาดไปโอ้ใหญ่กว่าเมื่อวานอีก
ไม่ต้องสวายไหมเนี่ย
สวายครับบิ๊กหวายบิ๊กหวายครับบิ๊กหวาย
โอ้มีหนวด
มีหนวดมีหนวดมีโอ้กัด
สุดยอดเลยครับโอ้
ตีห้องก็ได้
โอ้ โอ้
เป็นไงผมบอกให้อยู่ต่อ ไม่เสียเที่ยว
นี่ขอถ่ายรูปด้วยขอถ่ายรูปด้วย
สำเร็จครับผม สุดยอดเลยโคตรเหนื่อย
ปลาเขา
โอ้
ให้เราถ่ายรูปมา
สุดยอดครับผม โอ้สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้นะครับเนาะติดตามชมคลิปต่อไปเนาะว่าจะมี
แจ๋วครับแจ๋ว
อหย่างบอลแก้วแน่นอนนะต้อมสุดยอดครับผม นี่ครับกับไม้ธรรมชาติครับผมไม้ของใหญ่